ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมมาอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่นี่คือแดนเทวดานะครับ ซึ่ง พื้นที่9 ไร่ตรงนี้นะครับ ได้ถูกเนรมิตขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ การค้าการขายการลงทุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะฮะ ที่นี่นะครับมีกำหนดการที่เปิดแน่นอนนะครับ ก็คือวันที่ 19 ธันวาคม 2563 แถมเมื่อกี้วันหน้านี่นะครับ เดือนหน้านี่นะครับฉะนั้นนะครับ ผมยุทธภูมินามวงศ์ครับเพจคนเหนือวันนี้ผมมาที่นี่นะครับ เพื่อ มาดูเปิ้นทดสอบระบบทุกๆอย่างนะครับ อย่างระบบด้านหลังที่ท่านเห็นนะครับ เป็นระบบน้ำตก จากภูเขานะฮะเป็นระบบน้ำตก สามสีนะฮะซึ่ง ของสวยงามตรงนี้ก็คงไม่ต้องบอกต้องกล่าวกันแล้วครับเนาะท่านดูท่านเห็นก็คงจะAmazing แล้วครับว่าปีนี้นะครับมีปีเดียวนะครับ ที่ประเทศไทยเรานี่นะครับ ที่ใหญ่โตมโหฬารเป็นการเนรมิตนะครับ พื้นที่ให้เป็นแบบธรรมชาตินะครับให้เป็นภูเขาให้เป็นต้นไม้นะครับ ปีนี้นะครับมี โซนหลายโซนนะฮะที่น่าสนใจบอกว่าจะเป็นโซนจิบกาแฟแลทำด้านหน้านะครับ เป็นโซนWe Love Flower นะครับท้องทุ่ง สวนดอกไม้ต่างๆ เป็นโซนมาตะคาเฟ่นะครับ และก็โซนกาดแม่แตงอยู่ด้านโน้นนะครับ วันนี้นะครับผมมาที่นี่เพื่อมาดู คนทดสอบระบบต่างๆว่าให้เรียบร้อย เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะเปิดทางการเปิดเป็นทางการนะครับ วันที่ 19 ธันวาคม ตามผมมาเลยครับ
นี่คือ กำลังพัฒนาอยู่นะ ซึ่ง วันเปิดก็จะสมบูรณ์มากมากกว่านี้เต็มร้อยเลย
วันเปิดก็จะมา
เปิดก็อลังการเลย
จ้ะวันเปิดก็จะมา
โซนด้านหลังนี่เป็นของแถม โซนข้างหลังจะชื่อว่า โค้งดอกไม้งาม คือพูดง่ายๆข้างหลังนี้อีกประมาณ1 เดือนเรามาชมนะจะเป็นทุ่งดอกไม้ที่สวยมากและอยู่โค้งน้ำเลย อีก1 เดือนแล้วใครอยากรับประทานอาหารญี่ปุ่นก็นี่เลย เย็นสบายไหมข้างนอกตอนนี้ข้างนอกร้อนนะ
ที่นี่เย็น
ที่เย็นเลย
เย็นเลย
ที่สองจะเดิน
ถนนที่มัน
เป็นอะไร
ถ้าต่อเนื่องเข้าไปอีกก็จะเป็นโซนที่ 3 ซึ่งเป็นต่อเนื่องกันเลยนะฮะโซนที่ 3 นี่จะเป็น ชื่อโซนว่าโซนมาตะคาเฟ่ โดยคำว่ามาตะ มองคลับคล้ายคลับคาก็จะเหมือนเป็นภาษาญี่ปุ่น แต่โดยความจริงแล้วด้วยความที่ผมเป็นคนใต้ ก็มาตะจริงๆก็แปลว่ามาสิ ซึ่งคนใต้ก็จะชอบเรียกกันว่ามาตะมาตะแปลว่ามาสิ นะก็คือในนั้น ท่านจะได้ชมดอกไม้เหมือนกันนะแล้วก็จะมีความร่มรื่นของธรรมชาติ ซึ่งสำคัญที่สุดคือบรรยากาศเป็นสไตล์อยู่เหมือนอยู่ในเมืองญี่ปุ่น มีภูเขาฟูจิ มีถ้ำซึ่งเขาขึ้นไปชมไม้ดอกไม้ประดับ ภายในถ้ำอย่างสวยงาม ชมหน้าผาที่สวยงาม บวกกับแม่น้ำแม่แตงซึ่งอยู่ในโค้งน้ำที่สวยมาก ถ้าใครมาเฉพาะ3โซนนี้ผมว่า1วันก็เที่ยวไม่น่าจะหมดนะครับ
เดี๋ยวตรงนี้จะถูกตกแต่งด้วยมอสด้วยเฟิร์นเต็มไปหมดเลย
น้ำสวย
1 เดือน
สวยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร จริงเนี่ยในนี้จะเป็นถ้ำหุบเขาแห่งไม้ดอกไม้ประดับซึ่งเต็มไปหมดทั้งชั้นบนชั้นล่างเลยตอนนี้เริ่มเพิ่งเอาลงดินเอาเตรียมเอาดินมาปลูกแล้ว นะคือความอลังการก็จะอยู่ในนี้แต่ถ้าในวันจริงถ้าใครจะเข้าชมในโซนหุบเขานี้ ก็ ต้องมีค่าใช้จ่ายแล้วล่ะตอนนี้ แต่ว่าตอนที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยเราก็คือซื้อคูปองเครื่องดื่มเท่านั้นเอง แต่เข้ามาข้างในนี้รับรองว่าคุ้มถ้าใครเดินออกไปแล้วบอกว่าไม่คุ้มก็คืนตังค์เลย <laughs> นี่เดินขึ้นไปแต่ว่าไม่มีดอกไม้ดีนะ เนี่ยดูชมความอลังการน้ำก็จะไหลเชี่ยวแบบนี้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีพวกมอสพวกเฟิร์นพวกอะไรมาตกแต่งอีกเต็มเลย เนี่ยโซนลงน้ำ นี่คือโซนที่3ที่เรียกว่ามาตะคาเฟ่ มาตะคาเฟ่ก็คือโซนที่3ที่ เป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่น แต่มีความอลังการ ใครที่ชอบบรรยากาศญี่ปุ่นก็มาที่นี่ก็บนยอดเขาก็จะเห็นภูเขาฟูจิจำลองอยู่ด้วยนะครับ ในวันที่ตกแต่งจริงเสร็จแล้วเนี่ยก็คือภูเขาฟูจิก็จะมีสเปรย์หมอกมีหมอกมีอะไรขึ้นมาสวยงาม ส่วนตะเกียงหินอันนี้ เป็นของเก่านะไม่ใช่ของทำขึ้นใหม่ นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น การมาตั้งที่นี่ก็อาศัยชาวญี่ปุ่นมาตั้งให้เพราะจะต้อง ให้พระจันทร์เนี่ยหันให้ถูกทิศทางด้านนี้จะเป็นเสี้ยวพระจันทร์อีกด้านหนึ่งจะเป็นพระอาทิตย์ จะต้องหันให้ถูกทิศทางพอดีอายุก็ไม่ต่ำกว่า50 ปีถึง100 ปีแล้ว นี่ตะเกียงมาตะคาเฟ่ที่สั่งทำพิเศษ ไม่มีที่ไหนในโลก เนี่ยนี่คือสะพานแดงซึ่งยังก่อสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับในอนาคตก็จะสมบูรณ์กว่านี้อีกเยอะ เนี่ยวันนี้ให้มาเก็บภาพเป็นที่ระลึกในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2563 ก่อนที่จะมีการเปิดจริงในวันที่ 19 ธันวาคม ปีนี้ น้ำก็จะเชี่ยวมาก เป็นสีฟ้าสวย ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ห้องนี้จะเป็นประเภทนั่งเก้าอี้เตี้ยๆชั้นล่าง ชั้นบนก็จะเป็น นั่งพื้น ส่วนด้านนี้ ก็จะเป็นห้องโถง อาหารญี่ปุ่นเหมือนกันนะฝั่งทางนี้
นี่นะครับ
ก็จะนั่งสบายๆโปร่งๆแล้วแต่คนชอบส่วนด้านหลังก็จะเป็นโค้งน้ำแม่น้ำแม่แตง
อืมอืม อืม
เนี่ยโค้งน้ำแม่น้ำแม่แตง
ครับ
ซึ่งที่โค้งน้ำก็ ต่อไปก็จะเป็นทุ่งดอกไม้สวยๆ เนี่ยเดินมาทางเข้าโซนห้องอาหารญี่ปุ่น ตอนนี้กำลัง เร่งทำความสะอาดและก็กำลังตกแต่งโซนห้องอาหารญี่ปุ่น เราจะมีโคมไฟระฆังสวยๆ ครับ นี่ชมบรรยากาศรอบๆนะ
เรียนญี่ปุ่น
ใครอยากเห็นแบบสมบูรณ์เต็มร้อยก็
เป็นแม่น้ำแม่แตงนะคะเนาะ เป็นแม่น้ำแม่แตง
19 ธันวาคมปีนี้ได้ชมแน่นอน มากันให้เร็วนะครับ
นี่เป็นแม่น้ำแม่แตงนะคะเนาะ คือแม่น้ำ
นี่ยังอยู่ในโซนที่3มาตะคาเฟ่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ต้นมะขามที่สวยงามมากๆซึ่งอยู่ในโซนที่3ของมาตะคาเฟ่ใครมาแล้วต้องมาถ่ายรูปที่นี่ให้ได้นะครับ มาตะคาเฟ่เนี่ย จะมีไฟ สวย ชนิดว่าใครเข้ามาเหมือนกับอยู่วิมานบนสวรรค์จริงๆเลยฮะ
นี่ก็เป็นสวรรค์
อันนี้เป็นต้นมะขามที่ เขาว่าสวยที่สุดในประเทศไทยเพราะเป็นการพันเกลียวที่สวยได้ลงตัวมากๆต้นนี้โชคดีนะซื้อมาในช่วงโควิด
อืม
เลยราคาได้แค่ได้แค่380,000
380,000
ใช่ไม่งั้นเจ้าของเขาไม่ขายแน่
ต้นมะขามเป็นมะขามเปรี้ยวต้นเมืองเนี่ยครับ
เป็นอายุเป็น100 ปีอะครับแต่
อายุ100 ปีเลย
ใช่แล้วก็มันจะเป็นกิ่งเดียวที่พันตัวเองฮะ
อื
ขึ้นไปอย่างสวยงามเลยฮะ
ม ครับครับ
นี่คือบรรยากาศของโซนที่2มาตะคาเฟ่ ก่อนจะเข้ามาก็จะผ่าน ซุ้มประตูโทริอิ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ เมืองญี่ปุ่น
อ๋อ
บางที่ก็จะเป็นเสาสีแดง แต่ของที่นี่จะมีทางฝั่งนู้นจะเป็นเสาสีแดงมีแต่ทางนี้จะเป็นเสาไม้เก่าโบราณ
อื
นะนี่คือสัญลักษณ์ของการเข้ามาในโซน3ที่ชื่อว่ามาตะคาเฟ่โซนญี่ปุ่นนะ
ม
แล้วช่วงตรงนั้นก็จะเป็นช่วงจะเป็นสไตล์ของ ในอนาคตข้างหน้าที่จะทำขึ้นมาคือจะเป็น โรงจิบน้ำชาสไตล์ญี่ปุ่น
อืม
พร้อมทำน้ำเชี่ยวเชี่ยวใสๆ เพื่อเข้าไปชมแปลงดอกไม้ของด้านหลังอีกนิดหนึ่งจะเป็นตรงนั้นจะเรียก โค้งดอกไม้งาม
อื
เป็นโค้งน้ำที่แบบสวยมากๆแล้วเป็นทุ่งดอกไม้ซึ่งคิดว่าดอกไม้จะเติบโตขึ้นมาสมบูรณ์ก็ในวันเปิดพอดีครับ
ม อืม นั่นคือที่เป็นหลังเป็นบ้านพักแล้วบอกครับ
ตรงนั้นจะเอาไว้สำหรับต้อนรับ แขกพิเศษ
อ๋อ
นี่ยังถ้าโซนที่1เสร็จนี่ไปกันใหญ่เลยนะ
เออ
โซนหนึ่งนี่แบบโอ้โหอลังการเลย
เดินทั้ง วันเลยแม่
หมายถึงข้างหน้าเหรอคะ
ข้างหน้านะครับแต่ยังไม่เสร็จเลยโซนหนึ่งถ้าเปิดน้ำตกมานี่สวยเลยฮะ
เออ ถ้ามันเซ็ต ถ้าไม่เดินเดินทั้งวันเลยแม่
ใช่ใช่ค่ะ แล้วเวลาเปิดจริงนี้ มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีอาหารมีเครื่องดื่มอะไรครบหมดเลย
มีค่าเข้าด้วยค่าชม
จะเป็น ไม่มีค่าเข้าจะเป็นคูปองต้องซื้อคูปองเครื่องดื่มมูลค่า100
อ๋อ
บาท
โอเคจะได้บอกเพื่อนต่างจังหวัดถูก
จะ ได้เครื่องดื่มรสชาติดีๆสะอาดอร่อย
โอ้ต้องขอบคุณนะคะที่มาจัดใกล้ๆเนี่ย <laughs> ขอบคุณมากเลยเพราะว่าอายุเยอะแล้วไม่ค่อยอยากไปไกล
อ๋อแล้วบ้านอยู่แถวไหนครับ
<laughs> อยู่เนี่ยค่ะแม่โจ้เลยค่ะ
อ๋อดีเลยนะ เป็นต้นกระบอกแต่มีต้นโพไป อยู่บนยอดเลย
ครับท่านผู้ชมครับที่ท่านเห็นนะฮะบริเวณสภาพแวดล้อมภูมิทัศน์ที่ จัดตกแต่งอย่างสวยงามตัวนี้นะครับ ก็เป็นสถานที่ที่เกิดขึ้นนะครับด้วยแรงบันดาลใจ ด้วยเป้าประสงค์หลักนะครับของเจ้าของสถานที่ตรงนี้นะครับ ก็ประวัติและความเป็นมานะฮะทีนี้ก็จะต้องเป็นเรื่องราวที่ จารึกไว้เพื่อบอกกล่าวให้กับคนรุ่นหลังๆ แล้วก็นักท่องเที่ยวทั่วๆไปได้รู้ว่า สถานที่ตรงนี้นะครับ เป้าประสงค์หลักการและเหตุผลประวัติและความเป็นมาแรงจูงใจที่ทำตรงนี้ขึ้นมา เกิดขึ้นมาได้จะใดนะครับ ทำไมเจ้าของพื้นที่ตรงนี้จึงคิดที่จะทำตรงนี้เพื่อพี่น้องอำเภอแม่แตงแล้วก็เพื่อการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ผมพาท่านมาที่นี่นะครับ นอกจากที่ผมจะมาดูการทดสอบระบบการเตรียมความพร้อมที่จะเปิดเป็นทางการวันที่ 19 ธันวาคม 2563 นี้แล้วนะครับ เรายังได้ พาท่านได้มารู้จักกับเจ้าของสถานที่ และได้ฟังแนวคิดคอนเซปต์แรงจูงใจ แรงบันดาลใจที่เพิ่นต้องการ จะทำตรงนี้